โหลโหลพี่
อะไรมึง
ผมไหว้พี่แหละผม
ไม่กูไม่สนมาไอ้ควายมาปากตีใส่กูเองไอ้เหี้ย
ต่อยพี่เดียวไหมผมว่าแหละ
มากูไม่สนไอ้ควายมาต่อยให้จบ
แม่กูเห็นมึงเก่าเดี๋ยวกูก็เผามึงยกวงไอ้เหี้ยส้นตีนไม่ใช่เกาเหลามึงโดนกูเหมาจนครบโซนระวังเพื่อนมึงเอาไว้ให้ดีระวังจะกลับไม่ครบคนมึงโดนเก็ตไฮมาจัดทรงให้รู้เอาไว้กูอย่างคม
กูเปิดบาร์แลกกันมากกว่า7คำและทำพวกมึงแม่งเจ็บกันพวกมึงมีค่าแค่เศษดินแล้วที่มึงโมนี่เสร็จยังเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเจ็บจริงเพราะเรามันคนละเกตกัน4คนแต่พวกกู7คิงแค่นี้ที่พวกมึงเข็ดยัง
กูเห็นอาการมึงก็หลอนกันจัดมันก็ใส่ฟันปลอมกูถอนฟันหักอาการมึงโคม่าจนกูอยากตามหมอกูไม่อยู่รามสองที่กูเผามันดับเห็นนั่งเงาเงาอยู่ที่หลังปราสาทหรือไม่มีใครเขามาสอนบัญญัติให้มาอยู่นิ่งๆนี่ดีดหรือขาดยาเหรอไอเวรมึงกลับไปเช็คระดับแล้วให้เกสกัดแป๊บมึงแค่สเลดแต่กูนี่เพชรกันหลัดแท้เหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่แม่งโดนเว็บกระกากแฮกกูส่งมึงวาร์ปกลับไปเกิดตอนที่มึงเดทอนาถแล้วมึงหนาแค่ไหนแต่ทอร์นาโดซัดพังคอมาโพนละกันมึงเป็นทหารแค่ปลายแถวแต่คอมมานโดซัดคลังโทษทีที่กูพูดมากไปหน่อยยุ่งยามไปบ่อยแต่พวกกูยิ่งกว่าโฟคิงทำผมตุ้มตาม
คือสรุปว่ามึงจะฟังลำหรือพวกมึงจะตามแค่รูปร่างที่มึงจับคนอื่นมาเปรียบมาเทียบแถวบ้านกูเรียกว่าพูดพลาดแค่เรื่องตัวเองยังเอาไม่รอดถ้ามึงยังเสือกชอบไปยุ่งยากพอมึงโดนขึ้นมาก็ดิ้นกันใหญ่ตอนโดนกูใส่แบบพุ่งพลาดกูมีคำศัพท์ที่ปลูกไว้ยังไม่ได้เกี่ยวยังไม่เก็บกูทำเพลงให้เหมือนกินข้าวกูพร้อมจะเหนียวมันให้เน็ตมึงท้องชิดในแดนเปลี่ยวเอาเลยมึงเอี่ยวกันให้เอ็ดจะเอาเมื่อไหร่ก็เด้งมาแล้วอย่าลืมเสี่ยวกันให้เสร็จนะไอ้สัตว์เป็นบุญที่มึงได้เกิดมามึงควรจะหมอบกราบซ่องพอโตขึ้นมาก็ติดยากูควรจะจอดจากบ้องและใน MV กูเห็นมึงเลื่อนเป็นตัวประกอบผ่านกล้องไอสัตว์ทำทรงไม่ใช่เพลงดิสเพราะรัวกระจอกอย่างคอมแม่มึงเจอกับพ่อมึงตอนเขาเป็นเด็กสับเยี่ยวพอเจอจังๆก็เงียบกันหมดทำได้แค่เข็ดกัดเขี้ยวกูให้
เฮ้ยโหลโหลพี่เมาหลุดเมาหลุด
ไม่สนไม่สนครับไม่สนครับน้อง
การันตีเดี๋ยวมึงเจ็บหนักเลี้ยว
ผมแจ้ง
ไอ้สัตว์เย็ดแม่กูเห็นมึงเก่าเดี๋ยวกูก็เผามึงยก
อย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนครับ